อาจารย์ไม่ไม่รู้สึกแบบจิตตกเครียด ดาวนอยกับมันเลยเหรอครับ
ก็ถ้าเราไม่น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติเราก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าน้อมนำมาแล้วก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรมาก เพราะสิ่งที่เขาพูดไปก็เป็นสิ่งที่เขาพูด แล้วพระพุทธเจ้าสอนนะตอนพระเจ้าโดนพราหมณ์ด่าไว้เยอะๆองค์ท่านก็ถามว่าพราหมณ์ถ้าพราหมณ์มีคนมาหาแล้วพราหมณ์ก็จัดของมาให้เขาอะนะแล้วถ้าแขกที่มาเขาไม่รับอะของจะอยู่ที่ใคร
ครับ ครับ
พราหมณ์ก็บอกอยู่ที่พราหมณ์พระเจ้าก็เลยบอกว่างั้นที่พราหมณ์ด่ามาทั้งหมดนะนะพระพุทธเจ้าไม่รับมาดังนั้นก็ของคำด่าทั้งหมดก็ยังตกอยู่ที่พระพุทธเจ้าไอ้โทษตกอยู่ที่พราหมณ์นั่นแหละนะซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นอยู่ในพระไตรปิฎกนะ ก็เป็น แนวทางที่จัดการกับการที่มีคนด่า ก็คือถ้าเราไม่รับมันก็ตกอยู่ที่คนด่านั่นแหละนะฮะดังนั้นก็เช่นเดียวกันคนที่คอมเมนต์คอมเมนต์ถ้าดีก็เป็นคุณกับเขา คือถ้าเขาคอมเมนต์พูดถึงแต่สิ่งดีๆก็ตัวเขาเองก็จะดีด้วยแต่ถ้าเขาพูดถึงแต่สิ่งไม่ดีตัวเขาก็จิตใจมันก็ไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่เขาคอมเมนต์นั่นแหละ
ครับ
ดังนั้นเราน่าจะเวทนาเขาน่าจะสงสารเขามากกว่านะ
อาจารย์ไม่เครียดเลยตัวอาจารย์
ไม่ใช่ไม่เครียด ดูแล้วก็สงสารเขา
อ่า
แล้วก็ ก็จริงๆก็อย่าเอาอะไรกันมากมายเลย ก็คือจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไปแต่ห่วงสุขภาพตัวเองด้วย
ครับ
โดยเฉพาะสุขภาพจิต <laughs> ของคนคอมเมนต์แต่ว่าก็อย่าไปหวังว่าจะทำให้ผมรู้สึกหวั่นไหวอะไรทั้งสิ้นนะผมผมปล่อยวางหมดแล้วนะในเรื่องเหล่านี้แล้วก็ชินแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิดเกิดมาก่อนหน้านั้นตั้งแต่สมัยเราตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับ เงินทอนวัดหรือเรื่องบัญชีวัดเรื่องปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาเรื่องพระธรรมชโยเรื่องธรรมกายก็แบบนี้แหละนะก็เขียนด่ากันแล้วก็มีการไปเปลี่ยนศาสนาผมอีกนะมีทุกอย่างทุกรูปทุกแบบ เราก็เฉยไม่ได้มีอะไรนะ